ผ่อนที่ดินวันละ เจ็ดสิบสาม บาท ที่ดินเงินผ่อนราคาถูกพิกัดป่าไหม้ไม้แก่นเฟสสองราคาถูกมากราคาเริ่มต้นเพียงแค่ห้องละ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งแปลงมี สอง ห้อง รวมเป็น ห้าหมื่น บาท ผ่อนเบาๆเพียงแค่วันละ เจ็ดสิบสาม บาท วางดาว ห้าพัน บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินในฝันได้แล้ว พิกัดอยู่ที่บ้านป่าไหม้ตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี ถ้าเรามาทางต้นไทรอำเภอไม้แก่นมาถึงที่โรงเรียนบ้านป่าไหม้เนี่ยจะมีซอยข้างโรงเรียนเรามาตรงประมาณ สอง กิโล จะถึงหน้าแปลงที่ดินที่ตรงนี้เลย ที่ตรงนี้จะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ ห้า ไร่ ได้แบ่งขายราคาถูกๆไปเลยราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท ก็จะมีอยู่หลายราคา ด้านหน้าเนี่ยเพียงแค่ห้องละ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น มีว่างเพียงแค่ สิบ ห้อง ถัดไปก็จะมี สามหมื่นห้าพัน สามหมื่น แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ถ้าเพื่อนๆสนใจที่ดินเงินผ่อนราคาถูกพิกัดที่ตรงนี้ทักมาได้เลย พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์